สองอันเลย อย่าไปแกล้งเขาสิคุณ
ครับผม
ค่ะ
คือผมเป็นคนที่ อยู่ไม่นิ่งนะครับ ซุกซนแล้วก็ปกติแล้ว ออกเดินทาง ผจญภัยไปในที่ต่างๆเราก็ไม่ค่อยระมัดระวังอะไรเท่าไหร่ผมเลยรู้สึกว่าเบรมองต์น่าจะ เป็นเรื่องของความทนทาน ครับเพราะว่าด้วยวัสดุต่างๆเขาบอกว่าทนกว่าเก้าเท่า ครับผมในเรื่องการสั่นสะเทือน การกระแทก
ค่ะ
ครับต่างๆเหล่านี้
ที่เขาบอกว่า stainless steel นี่
ใช่ครับ
ทนกว่ายี่ห้ออื่นๆเก้าเท่าเลย
ใช่ครับ ก็กะว่าเดี๋ยวว่าจะลองดูครับ
เหรอ
เดี๋ยวพี่วิลลี่ยืมนิดนึงฮะ
ทำไมไม่ใช้ของตัวเองล่ะ
คุณ คุณก็มีของคุณผมก็ใช้ของคุณอยู่ด้วยเพราะของคุณหลุยตรงนู้นน่ะ
อ๋อ
สำหรับของคุณติ๊กก็ชอบความทนทานนะคะ
ชอบ
ครับ
ของนาฬิกา Bremont แล้วก็คุณหลุยล่ะคะ
ครับ <laughs> สำหรับของผมนี่คล้ายๆกันนะคือเกี่ยวกับเรื่องสั่นสะเทือนครับการกระแทกแล้วก็สีที่เคลือบที่มันจะเป็นหน้าปัดสีดำปกติแล้วมันเป็น stainless steel กันทั้งหมด
ค่ะ
แต่ว่าเขาก็มีวิธีการที่จะมาเคลือบหน้าสีที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากที่เขาเล่าให้เราฟังนะครับอันนั้นก็เป็นเป็นอะไรที่ผมรู้สึกชอบนอกจากว่านอกจากว่าจะเป็นเพชรเท่านั้น
ใช่
ที่จะมากระทบนาฬิกาแล้วก็จะเปลี่ยนสีหน้าปัดได้เพราะว่ามันจะแข็งกว่า
โอ้น่าสนใจ
คือ ครับผมมันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันทนทานมากนี่ขนาดสีของเขาอย่างเดียวนะฮะ
ค่ะ
ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นตัวเรือนหรือว่าเป็น เครื่องมือหรือว่าตัวจักรที่อยู่ข้างในเนี่ยผมรับรองครับว่าต้องต้องทนทานจริงๆครับแล้วน้ำหนักก็พอดีครับไม่หนักเกินไปเหล็กก็ไม่หนาเกินไป
มหัศจรรย์แน่นอน ค่ะ
มันก็เลยทำให้รู้สึกใส่สบายครับ
นะคะ นี่ก็เป็นสามจุดเด่นๆสำหรับ คุณภาพของนาฬิกา Bremont นะคะ ซึ่งมีอื่นๆอีกมากมายด้วย แต่ว่าวันนี้ก็มีสามจุดเด่นๆที่เรานำมาพูดกันนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือประสบการณ์นะคะของความมุ่งมั่นที่ Bremont และแขกรับเชิญทั้งสามท่านเนี่ยนะคะ ได้ร่วมเดินทางไปพร้อมๆกันนะคะ ถือเป็นเรื่องราวประทับใจที่จะยังคงเดินหน้าต่อไปไม่มีวันสิ้นสุดนะคะ เหมือนกับเวลาที่ไม่เคยหยุดนิ่งค่ะ